สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมี Android Phone ตัวล่าสุดนะครับ จากทางค่าย ASUS มาทำการ Unboxing นะฮะ ก็คือตัว ASUS ZenFone ทู นะฮะ ก็ขอเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า Zenfone สอง แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ยังไม่เข้ามาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ตามข่าวคือน่าจะเข้ามาประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะ ตัวที่ผมได้มานี้ก็ อาจจะไม่ใช่ demo นะฮะ ก็คือคือพร้อมจะวางจำหน่ายแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังติดขัดในเรื่องของ แผนการตลาดนะครับ ก็ ต้องบอกว่า น่าจะ น่าจะเป็นตัวที่พร้อมจะวางจำหน่ายจริงๆนั่นแหละฮะนะครับ ถ้าดูจากตัวแพคเกจจิ้งนะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคครับ เหมือนเหมือนตัวที่จะวางจำหน่ายจริงๆนั่นแหละนะฮะ โอเคครับผม ตัวที่ผมได้มานี่นะฮะ ก็คือเป็นตัวท็อปนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ท็อปสุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือมันเป็นรุ่นที่ให้ ROM มา สามสิบสอง กิกนะฮะ แต่ว่าจริงๆ คือรหัสของเขาเนี่ยคือตัว แซด อี ห้าห้าหนึ่ง เอ็ม แอล นะครับ ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็จะมีแบ่งเป็นในส่วนของ storage นะครับ ก็จะมี สามสิบสอง กิกนะครับ หกสิบสี่ กิก แล้วก็ตามข่าวที่ผมทราบมานะครับ จากต่างประเทศก็อาจจะมีตัวความจุสูงสุดนะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เข้ามาจำหน่ายอีกนะฮะในอนาคต แต่ว่าใน จะเข้าเมืองไทยหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่นะครับ ก็ เอาเป็นสั้นๆแล้วกันง่ายๆว่าตอนนี้นะครับ คือที่จะเข้าไทยก็จะมีรุ่นที่ให้ความจุมา สามสิบสอง กิก ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ หกสิบสี่ กิก โอเคครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ ก็คงเป็นการ unboxing นะครับ แกะกล่องสำรวจตัวเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับ Zenfone นะฮะ ก็เป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จในบ้านเรานะครับ รวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นคือ มีความคุ้มค่านะครับ ในเรื่องของสเปคต่อราคานะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอทำการ unboxing แล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวที่ผมได้มานี่ก็ ซีลมานะครับ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวขอทำการแกะนะครับ ตัวแพ็กเกจนะฮะก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นโทน สีขาวเทานะครับ ก็น่าจะทำเป็นลักษณะที่ว่าตัวเครื่องนะครับ เป็นสีอะไรก็จะออกเป็นแนวนั้นนะฮะก็จะมีพิมพ์ตัว รูปของตัว Zenfone สอง ไว้แล้วก็สีของตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างก็จะมีพวกสเปค มีพวกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ ก็จะมีการเจาะรูนะครับ แล้วก็ชู จุดเด่นนะครับ บางส่วนอย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกนะครับรองรับ สี่จี นะครับ หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี นะครับ อะไรพวกนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาทำการ สำรวจนะครับอุปกรณ์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับดึงกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับตัวเครื่องนะฮะ Zenfone ทู นะครับ Zenfone สอง นั่นเองนะฮะแต่ว่าเรายังไม่แกะนะครับเดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนว่าให้อะไรมาบ้าง ก็เป็นการเอ่อ unboxing แบบไลฟ์จริงๆนะครับก็ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็มาเป็นการแกะพร้อมๆกันในวันนี้เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผม ดึงออกมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะ ก็แน่นอนครับก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นเป็นคู่มือการใช้งานอย่างย่อแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเป็นเป็นชุดที่พร้อมจะวางจำหน่ายในบ้านเรานะฮะ แต่ว่าติดขัด ปัญหาบางประการนะครับก็คือก็ยังไม่สามารถที่จะวางจำหน่ายได้นะครับทันงาน Thailand Mobile Expo นะฮะ โอเคครับผมแล้วก็จะมีนะครับใบรับประกันตัวเครื่องนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหูฟัง Small Talk นะครับตัวนี้เป็นแบบ In-Ear นะครับแล้วก็ เป็นชนิดสายแบนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยนะครับก็ช่วยให้สายไม่พันกันนะฮะแล้วก็จะมีจุกยางสำรองอีกสามขนาด มาให้นะครับ สาย Micro ยู เอส บี นะครับซิงแล้วก็ชาร์จไฟปกตินะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะมีจุดเด่นตรงไหนเอ่ยตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีจุดเด่นตรงที่ว่า คือรองรับตัว เทคโนโลยีนะครับเป็น fast charge นะครับก็จะเป็น ตัวนี้ก็คือมันช่วยในเรื่องของการชาร์จได้ไวขึ้นนะครับก็เป็น Boost Master นะฮะจริงๆแล้วคือมันจะมีตัวแรงดันไฟนะครับมันจะมีสองแบบนะครับ ถ้าที่ผมตามอ่านนะครับมาก็จะเป็น มีแรงดันไฟนะครับก็คือขนาด สองขนาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยมา ไปคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับในบทความภาพนิ่งแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะก็เป็นการดูคร่าวๆแล้วกันก็สรุปคือมันเป็น ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานร่วมกับตัวเทคโนโลยีนะครับเป็น fast charge ของทาง ASUS นะฮะ ก็คือจะช่วยให้ชาร์จแบตได้ไวขึ้นนะครับจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชาร์จนะครับได้ได้ภายในสามสิบเก้านาทีนะครับก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้โอเคครับผมมาดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะ ซองพลาสติกออกมานะครับก็อย่างที่เห็นนะตัวซองพลาสติกก็จะมีการพิมพ์บอกจุดเด่นไว้ด้านหน้านะครับ โอเค มาพูดถึงในส่วนของ งาน ออกแบบนะครับ ก็จะเห็นว่า มีความ แตกต่างนะครับ จากตัว Zenfone ใน ซีรีส์แรกนะครับ ใน gen แรกก็มีความแตกต่างบ้างนะครับ ไม่ถึงแต่ก็ไม่ถึงกับฉีกแนวออกไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะมีความโค้งมนนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวขอบจอนะฮะขอบข้างก็จะมีความ เล็กลงนะฮะก็ช่วยให้ ตัวหน้าจอเนี่ยมีมีมีความใหญ่ขึ้นนะครับ ในขณะที่หน้าจอตัวหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวขอบจอเล็กลงนะฮะก็จะทำให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นนะฮะตัวนี้นะครับจะเหมือนเป็น โลหะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็เป็น พลาสติกนะครับโพลีคาร์บอเนตนะฮะแล้วก็ถ้าดูให้ดีๆแล้วคือน่าจะได้แรงบันดาลใจนะครับมาจาก แอล จี จี ที นะครับ ก็เป็นลาย brush metal นะฮะก็จะเป็นออกแนวเหมือนอลูมิเนียมนะครับปัดลายนะฮะ สิ่งที่แตกต่างนะครับจาก gen หนึ่งนะฮะจากซีรีส์ Zenfone หนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกของ Layout นะครับของพวกปุ่มนะฮะ อย่างที่เห็นชัดๆเลยตอนนี้นะครับก็คือปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องก็คือจะย้ายมาอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ปุ่ม volume rocker นะครับปุ่มปรับระดับเสียงนะครับก็จะมาอยู่ด้านหลังนะฮะก็เป็นลักษณะการใช้งานนะครับก็จะเหมือนกับค่าย แอล จี นั่นเองนะฮะอันนี้คือหลักๆของงานดีไซน์นะครับออกแบบของเขานะฮะส่วนเรื่องงานประกอบนะถ้าที่ได้ลองจับนะครับถือว่าโอเคนะ ในความรู้สึกของผมนี่คือค่ายนี้เขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับในเรื่องของงานประกอบนะฮะที่มันผ่านมาจริงๆต้องบอกว่าผมเนี่ยคือได้มีโอกาสรีวิวค่าย ASUS เยอะมากนะครับหลายๆรุ่นเลยนะฮะรวมถึงที่ซื้อมาใช้งานเองนะครับก็มีนะฮะก็ต้องบอกว่าคุ้นเคยดีนะครับกับค่ายนี้นะฮะเท่าที่ใช้งานมานะครับก็ ยังไม่เจอ defect อะไรแรงๆนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมว่ามีทุกค่ายอยู่แล้วนะครับในพวก defect อะไรพวกนี้นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของ specification เบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็น รหัส แซด อี นะครับ ห้าห้าหนึ่ง เอ็ม แอล นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับเป็น Intel แซด สามห้าแปดศูนย์ นะครับความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับตัวนี้เป็น Quad Core นะครับ หกสิบสี่ บิตนะฮะแล้วก็ให้ ROM มา สามสิบสอง กิกนะครับ แรม สี่ กิกก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปของเขานะฮะอย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ท็อปสุดนะครับเพราะว่าตัวนี้คือให้ ROM มา สามสิบสอง กิกนะครับตัว จี พี ยู นะครับก็จะเป็น Power วี อาร์ นะครับ จี หกสี่สามศูนย์ นะฮะหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี แล้วก็ตัวกระจกหน้าจอนะก็จะเป็นกระจกป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ Corning Gorilla Glass สาม นะฮะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ก็คือรองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรานะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็เป็น Dual SIM นะครับรองรับการใช้งานสองซิมการ์ดนะฮะที่สำคัญนะครับตรงนี้คือรองรับ สี่จี แอล ที อี อีกด้วยนะฮะก็โอเคนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับมี Wi-Fi เอ ซี นะฮะตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ Bluetooth สี่จุดศูนย์ นะฮะ ให้แบตเตอรี่มา สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นชนิดลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังก็ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับ เทคโนโลยีนะครับ Pixel Master นะครับ จาก ซีรีส์ Zenfone หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มมาก็จะเป็น Duo Tone อ่า ดูเป็น Duo อ่า Flash นะครับ เป็น rear ตัวนี้ก็คือแบบเป็น rear tone flash นะครับ ก็คือเป็นแฟลชที่มีสองสีนั่นเองนะฮะ ตัวนี้มี ข้อเปรียบเทียบนะครับ จากตัว Zenfone หนึ่งนะฮะหลายๆส่วนในส่วนในส่วนของกล้องหลังเดี๋ยวก็คงจะได้ทดสอบกันอีกทีนะครับ มาพร้อมกับ Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องรอลุ้นกันนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะ ครอบทับด้วย Zen ยู ไอ เหมือนเช่นเคยนะฮะ โอเคครับผม แล้วก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ Fast Charge นะฮะ ก็ช่วยให้การชาร์จนั้นไวขึ้นนะครับ เป็น Boost Master นั่นเองนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาสำรวจกันอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านบน ด้านบนของ ด้านหน้านะฮะหน้าจอนะครับ โอเคครับ ก็ จะมี โลโก้ ASUS อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ มีไฟแจ้งเตือนนะครับ แอล อี ดี Notification ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าหน้าจอนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ตัวกระจกนะครับ เป็น Corning Gorilla Glass นะครับ เวอร์ชันสาม ในส่วนของปุ่มนะครับ Navigator นะฮะ ก็จะเป็นปุ่ม สาม ปุ่มมาตรฐานของ Android นะฮะ แต่ว่าจะไม่มี จะไม่มีไฟ backlight นะครับ ตรงนี้ก็ ใช้งานในที่มืดก็เดาๆเอาแล้วกันนะฮะ ก็จะมีปุ่ม back ปุ่ม home แล้วก็ปุ่ม Recent App นะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะฮะ ก็จะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟนะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีไมค์สนทนานะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วน ขอบข้างนะครับ ก็จะเรียบๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านขวานี่คือ คือจะมีร่องนะครับ ร่องบากไว้สำหรับการ ถอดฝาหลังนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมนะฮะ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะฮะ ก็จะเรียบๆนะฮะ ไม่มีอะไรเหมือนเช่นกันนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตรงนี้มี การย้ายปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องครับ จากที่อยู่ด้านด้านข้างนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็จะมีไมค์ตัดเสียงนะครับ แล้วก็รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกสนทนาด้วยนะฮะบันทึกวิดีโออะไรพวกนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรขนาดมาตรฐานนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะมี กล้องหลังนะครับ กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Master นะครับ แล้วก็จะมี Dual Tone นะครับ แฟลชมาให้ใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume Rocker นะฮะ ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ มีโลโก้ ASUS นะฮะ ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ Intel Inside นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ Zenfone แล้วก็จะมีลำโพง media นะครับ ลำโพงหลักของตัวเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ เป็นแนวยาวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับของของตัวเครื่องนะฮะ ASUS Zenfone สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาแกะดูข้างในดูกันบ้างนะครับ ก็จะมีร่องบากไว้นะแล้วก็แกะจากตรงนี้นะครับ นะฮะ มี เอ็น เอฟ ซี อยู่นะครับ ก็จะมีนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น เอ็น เอฟ ซี นะครับ สำหรับ ตัว ซิมนะครับ เป็นชนิดไมโครซิมนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เขาจะมีมีการบอกไว้เลยนะครับ มีการพิมพ์บอกไว้เลยว่า ตัวซิมหนึ่งนะฮะ ก็จะมีบอกไว้นะครับ ซิมหนึ่งซิมสอง อ๋อแล้วก็ที่ผมลืมบอกไปในตอนต้นนะครับ ก็จะมี รองรับนะครับ micro เอส ดี card นะครับ หน่วยความจำภายนอกก็เชื่อมต่อได้นะครับ สามารถใส่เพิ่มได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะครับ รวมๆทางด้านฮาร์ดแวร์ของตัว ASUS ZenFone Top Zenfone สอง นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่นี่คือถอดไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ แต่ว่าคือถอดฝาหลังได้นะครับ เพื่อที่จะใส่ซิมนะครับ รวมไปถึงตัวหน่วยความจำภายนอกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะยังไม่ power on นะฮะ ก็เป็นการสำรวจคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัว ASUS Zenfone สอง นะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะเป็นการ power on นะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ทดลองนะครับ เล่นทดลองใช้งานเบื้องต้นดูนะครับ วันนี้ก็ ก็จะเป็นการ unboxing นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนคลิป unboxing ของผมที่ผ่านมาก็คือเป็นการแกะกล่องนะครับสำรวจตัวเครื่องสำรวจอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ วันนี้ก็คงจะฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็คงยังไม่สรุปไม่สรุปอะไรนะฮะก็พาชมพาทัวร์ดูนะครับ ว่าตัว ASUS Zenfone สอง นะครับ มีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างในในส่วนของฮาร์ดแวร์ภายนอกนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ